ยืนโบกมือให้มายูจนลับตา แฟนๆส่งกำลังใจลูกต้องไปไกลครั้งแรกหาประสบการณ์พ่อแม่ส่งลูกสุดพลังเมย์มีน้ำตาซึมพ่อหนุ่มกรรชัยยืนโบกมือให้มายูจนลับตา วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบหก เมย์เฟื่องอารมณ์หรือเมย์ปฏิดาภรรยาหนุ่มกรรชัยเผยโมเมนต์อีกวันสำคัญในการไปหาประสบการณ์ของมายูลูกสาวโดยโพสต์ภาพน้ององมายูพร้อมกระเป๋าเดินทางใบใหญ่พร้อมกับเพื่อนๆที่โรงเรียนกำลังจะขึ้นรถเดินทางไปเพชรบุรีพร้อมแคปชั่นว่า Year สาม Expedition Phetchaburi สาม Day ขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆได้อย่างสวยงามนะลูกมายูเมะเนิร์ดพลอย Year สาม แปดขวบ ก่อนจะโพสต์คลิปน่ารักโมเมนต์น้องมายูที่กำลังเข็นกระเป๋าเดินทางพร้อมกับเพื่อนๆเพื่อขึ้นรถพร้อมโบกมือลาพ่อพ่อแม่แม่โดยมีโมเมนต์พ่อแม่โบกมือบายบายลูกที่ขึ้นไปนั่งบนรถโดยเฉพาะโมเมนต์พ่อหนุ่มกรรชัยที่มาส่งลูกสาวพร้อมโบกมือบายบายลูกสาวจนลับตาพร้อมเขียนแคปชั่นด้วยว่าเริ่มต้นการเดินทางด้วยตัวเองครั้งแรกที่โรงเรียนพาไปชะอำสามวันสองคืนประสบการณ์ของเด็กแปดขวบพ่อแม่ก็มาส่งกันสุดพลังมายูขนอไปกระเป๋าใบมากมายู เอ็ม เอ วาย ยู เค เอ เอ็ม เอ็น อี อาร์ ดี พี แอล โอ วาย โดยกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เข้ามาคอมเมนต์ถามแม่ร้องไห้ไหมเมย์ก็ตอบว่าน้ำตาซึมขณะที่แม่แม่คนบันเทิงก็เข้ามาคอมเมนต์อาทิตย์แล้วก็นั่งรอรูปลูกจากโรงเรียนเก่งมากๆเขารวมทั้งแฟนคลับคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้น้องมายูเดินทางปลอดภัยอาทิลูกไปสอนลูกกับเพื่อนๆแล้วค่ะแม่อย่าร้องไห้นะวันนี้คุณพ่อหนุ่มมาส่งด้วยคะน้ำตาจีไหลครูใหญ่ไปส่งด้วยมายุกระเป๋าสองใบเลยนะคะ เป็นต้น